โอ้ มีแต่ใหญ่ๆ สามนอเลยพี่คนนี่กำลังขึ้นไม้เนี่ยบ่ โอ้ดอกใหญ่เลยไหมป๊าด โอ้สะอ่อนอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ ป๊าดบึงใหญ่เลยพี่น้องโอ้เนี่ย โอ้มีแต่อบๆทั้งนั้นเลยวะป๊าด คักขนาด เหมือนกับดอกบัวเลยเนาะ ปรับเลยทุกคน เฮ้ยเพื่อนๆสุดๆกันมันเลยเฮ้ย ดังดินขึ้นมาดินแบบระเบิดดินขึ้นมาเลยนะไอ้นี่อยู่ในป่าเนี่ยดูดิ สวัสดีครับ ผมชื่อศักดิ์ครับช่องวิถีชาวดอยครับ แล้วก็เมื่อนี้ผมก็สิพา ไอ้เอ้ยเนาะแล้วก็น้องๆทุกคนเนาะ ไปขึ้นเขาเก็บดอกกระเจียวกันเนาะพี่น้องแล้วก็ ส่วนมากทุก EP ผมสิเว้าแต่ไทยเนาะ โดยรวมแล้วพื้นเพผมเป็นคนอีสานนะครับบ่แม่นคนดอยแต่ว่าเป็นคน ศรีสะเกษกันเองนะครับเป็นคนศรีสะเกษนะครับพื้นเพผมโดยตรงเป็นคนเว้าภาษา ส่วยทุกคนบ่แม่นเว้าภาษาอีสานเนี่ยเป็นคนเว้าส่วยตั้งแต่กำเนิดเลยครับส่วนภาษาอีสานผมก็เว้าตอนที่ผมใหญ่ขึ้นแล้วเนาะอาจจะบ่ค่อยถนัดปานใดแต่ละลักเว้าส่วยเนาะ เข้าประเด็นเลยเนาะทุกคนผมก็ได้แนะนำตัวไปแล้วว่าเป็นคนอีสานเนาะแต่ว่ามาอยู่ดอยนะต้องมาอยู่ที่เนี่ยคนเดียวเลยครับและมื้อนี้ผมก็จะพาทุกคนเขาขึ้นดอยนะครับ ไปเก็บดอกดินกันเนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะว่ามันสิได้บ่หรือจังไดและแถวนี้ก็มันบ่ จังไดแบบทุกคนแบบว่ามันบ่แม่นถิ่นเฮาเนาะผมก็ เสียวๆกันทุกคนว่าจะเข้าไปเก็บไปเบิ่งเนี่ย มันสิมีบ่ว่าซั่นดอกมันสิมีบ่ไอ้ดอกกระเจียวเนี่ย คันมาผู้เดียวในป่านี่ก็เป็นตาย้านแต่คนคันมาหลายคนก็ใครแน่แบบว่ามีหมู่อันนี้มาผู้เดียวมัน เสียวๆอยู่เด้ ครับทุกคนผมเองก็ จะสิว่าได้เนาะ ตื่นเต้นทุก EP แต่คนว่าเพราะว่าผมก็บ่เคยมาแถวนี้ แบบผมไม่เคยมาแต่แบบนี้เป็นเทื่อแรกเขานี่ก็เทื่อแรกคือกันผมพยายามจะเปลี่ยนที่ไปเรื่อย แต่มันเงียบคนอีหลีครับ พี่น้องมันเงียบเงียบ สนิทเลย เราอยู่ในป่านี่เรายินแต่เสียงนกแก้ว ยินแต่เสียงนกแก้วฮ้องเท่านั้นเลยมันสิบ่มีไผมาเลยเสียงนกครับ เสียวครับมันคือว่ามันเสียวอีหลีมันบ่เป็นบ้านเฮาเนาะแล้วเฮาไปอยู่เมื่อเฮาไปอยู่หม่องอื่นเราเฮาไปอยู่หม่องอื่นแล้วอะเข้าป่าแล้วเขาบ่เคยไปหม่องหันหม่องนี้บ่เคยเข้าเทื่อแรกคือกันครับก้าวแรกของผมคือมื้อนี้แต่ละคลิปทุกก้าวแรก หมายถึงว่าทุกคลิปคือนั่นคือก้าวแรกของผมบ่เคยไปจักเทื่อแรกมั่วๆไปแต่ว่าผมสิบ่ออกจากห่างจากถนนปานใดผมสิย่างไปแล้วเดี๋ยว เนียงกับแต่หลังน่ะนะย่านหลงนะพยายามสิบ่เข้าลึกเพราะย่านหลงโอเคเนาะ โอ้โห เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วขึ้นอยู่ นี่ครับมันขึ้นอยู่ครับนี่นี่นี่มันกำลังขึ้นโอ้ยเนี่ย นี่ครับ นี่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  มันกำลังขึ้นเนี่ยนี่ดอกหนึ่งเนี่ยใกล้ๆกันครับนี่นี่โอ้มันกำลังขึ้นครับ โอ้ยมันกำลังงามเลยเดี๋ยวจะลองขุดเบิ้งเนาะโอ้ยกำลังงามเลยครับ ดูดิเบิ้งดิเดี๋ยวไปลองขุดเบิ้งเนาะ โอ้ โดนเปล่าเนี่ย โอ้ทุกคนใหญ่ไหม ทุกคนไหม โอ้ โหใหญ่ว่ะใหญ่ขนาดเลย กำลังงามเลยทุกคนดูเด้ ป๊าดสุดยอดเลย โอ้ย กำลังงามเลยครับคุณนะ นี่ครับ พอมีอยู่ครับพอมีอยู่นี่ ครับ พี่น้องมันมีอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ นี่ก็แม่นี่พุ่นของพุ่นแต่ว่าไก่จะแน่อยู่แน่ ผู้บนดอยพุ่นมีคือกันพุ่นน่ะ มีเรื่อยๆอยู่โอ้มานอยู่ทุกคน ปาดคืออยู่ได้เนี่ยมือนี่มานอยู่ได้เนี่ย โอ้ถือว่าหลายทุกคนเนี่ย เพราะว่าถือว่าหลายเพราะว่ามันอยู่ติดถนนนอกแต่ว่ามันขึ้นอ่ะข้างถนนที่จอดมอไซค์นะ มันมี คนเข้ามาเรือมาเก็บเนี่ย โอเคทุกคนเก็บกันต่อเนาะ โดนปะวะโดนปะวะโอ้อันนี้ไงเด้เนี่ยเบิ้งแล้วเนี่ย โอ้ดีวะ ปาด โอ้ ปาดไงเด้พี่น้องปาดดอกไงเลยไหม โอ้ดอกไงเลยพูดแน่ โอ้มันแข็ง โอ้มันแข็งแห้งวะ อู้ อู้ เละเลยไหม แต่วันดอกไง ไปทุกคน นี่แบบนี้ทุกคนนี่ วันนี้บานเลย นะครับดอกเป็นไงเลยนี่ โอ้ มีแต่ใหญ่ๆเลยทุกคนฟังนี่ไหม พูดน่ะ โอ้โหพี่น้องเอ้ย งามไหม กำลังขึ้นเลย มันสิทุกคน โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องอ๋อโตพวกเนี่ย โอ้รู้สึกว่ามันหลายเนี่ยได้พี่น้องครับเนี่ยเบิ่งเด้อ นี่มองผมยืนอยู่พูด10 กว่าดอก20 ดอกเต็มเลยตอนเนี้ย คือถือว่าหลายเนี่ยมันกำลังขึ้นละมาเนี่ยมื้อนี้ครับ <laughs> โอเคเนาะ ป๊าด3 นอเลยพี่คนนี่กำลังขึ้นไหมเนี่ยบ่ ป๊าด อย่างงามเลยเพื่อนๆพูดนะ นี่ ป๊าดตัว3 อันเลยกำลังขึ้นเลยงามเลยโอ้สุดยอดเลยกอนี่ไหม สุดยอดเนาะงามดีครับเบอร์พูดเนี่ย เดี๋ยวลองดึงมาอันนี้ผมขุดไปนะ ว้าวตัว อุ้ยออกคือเก่าออกคือกันดินมันหลวมสิพี่น้องดินมันหลวม ป้าทุกคน อุ้ย โอ้มันมีสี่นอทุกคนนี่อีนอหนึ่งกำลังออกนะ ออกบนหรอวะโอ้แข็งปกเลยทุกคน มันเลิกแล้วครับมันดึงไม่ออกหรอกครับมันเลิกอย่างสีมันดึงแล้วมันจะเสียทุกคน ผมงานดีกว่าเนาะ มันดึงแข็ง โอ้ออกเดี๋ยวทุกคนปาดตัว โอ้สีนอเลยครับนอน้อยๆไปไหนมองเดียว โอ้ทุกคนสีนอเลยเนี่ย ปาด ทุกคนดูดิ โอ้ สุดยอดเลยมองนี่ไหม มีแต่ผู้ใหญ่ๆไหม ว้าวทุกคน นี่ ปาดงามวะ ทุกคนพูดนะแม่นมันเลยนี่ นี่ พูดเต็มเลย พูดสีหันรถคิดกันหมดเลย โอ้ ปาดบึงไงเลยพี่น้องโอ้เนี่ย โอ้มีแต่อวบๆนั่นเลยวะปาด คักขนาดเลย นี่พี่น้อง โอ้โหมีแต่ผู้ยังไง นี่คักๆเลย เดี๋ยวมันแข็ง โอ้ นี่ ปาดมีเรื่อยๆ พี่น้องพูดนะ โอ้ โหใหญ่เบิ่งเอฟเลยปาดขาเหงาอีหลีไหมอันนี้ไหมผู้เนี่ยขามันเหงาว่าสี่นิ้วนะ โอ้โห คักขนาดเลย ปาดทุกคนดูดิ แต่ละดอกมันสุดยอดเลยเด้อ ปลามี โอ้เป็นไงเลยอันนี้ปาดทุกมูเอ้ย ปาดพี่น้อง โอ้เบิ่งไงไม่งามอีหลีเบิ่งองค์ดอกนี่แม่ปาด เบิ่งไงเลยดูเด้อมือเด้อครับเด้อพูดน่ะ โอ้ คักขนาดเลยเฮ้ย ป๊าดทุกคน เบิ่ง คุณให้เบิ่งเด้อคุณให้เบิ่งเด้อ โอ้ มันเลิกเลยครับพี่น้องโอ้ดอกมันเนี่ยพุ่นเนี่ย สะอ่อนคักพี่น้องเอ้ย โอ้แม่จะโว้ย ป๊าด พี่น้อง พี่น้องถือว่าหลายเลยพี่น้องนี่ถือว่า หลายเด้ถือว่าเฮ็ดมานี่ก็พอเรื่อยๆเลยเนาะ โอ้สุดยอดครับ EP นี่เนาะ มานว่าไปในมีเรื่อยๆนี่ไหมมันขึ้นเรื่อยๆหรือว่าจังไดเดี๋ยวผมจะลองปีนเขาเบิ่งว่ามันสิมีอีกบ่เขาอื่นเนาะลองไปเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ อู้ ป้าเรียงหน้ากระดาษเลยครับ คุณครับเรียงเลยครับเนี่ย พูดครับเรียงไปเลยพูด หอดพูดเลย เนี่ย โอ้นี่กำลังขึ้นครับเกือบเหยียบพี่น้อง นี่กำลังขึ้นนี่ นี่ได้มันกำลังขึ้นเนี่ย นี่กำลังโอ้ยนี่ ป๊าบนี่มันกำลังขึ้น3ดอกเลยเนี่ย เนี่ยบ่เห็นว่าหั่น นู่ดอกนี่บานเฮ้ย โอ้3กอเลยดอกนี่ไหม ป๊าด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดิงามเลย อ๋อ พูดเนี่ย3กอเลย สดงามเลย นี่เนี่ย โอ้ยสะอ่อนคักพี่น้องเลย อยู่นี่ไหม พี่น้องผู้นี่แบบเต็มคาราเบลเลยไหม เบิ้งมันมีเรื่อยๆพี่น้องมันลายไปเรื่อยๆไหมมัน นี่เบิ้งแค่นิดเดียวเนี่ยขึ้นเกินไปเรื่อยดูข้างหลังก็มีไปเรื่อยๆย่างไปกับพ่อเรื่อยๆพุ่นนะ ว่าจะเปลี่ยนไหมจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้ เต็มไม่เหมือนเลยวันนี้เอาเลยเด้อวันนี้โอ้ ผู้นี่สุดยอดเลยทุกคนผู้เนี่ย ข้างหลังก็มีคนข้างหลังพุ่นนะ เขาเนี่ย15 เมตรก็เนี่ยเห็นเพราะว่าลักษณะแบบนี้เห็นบ่มันเป็นผู้ที่เขาแบบถูกไฟใหม่เนาะอันนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันบ่แม่นว่ามันตายเด้มันเป็นไม้ซัก ช่วงนี้มันเป็น ไม้สักฤดูแล้งมันสิเคินยังล่ะ มันสิบ่มีใบเนาะพอฝนตกมันสิแตกยอดใหม่นี่คือไม้สักทองทั้งหมดเลยที่เห็นอยู่เนี่ย ปาด ดอยนี้เต็มคาราเบล สุดยอดทุกคน EP นี้นะ โอ้หนึ่ง ปาดพี่คน เบิ่งงามเลยวะ อุ้ยโอ้โห ปาดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย อยากสิว่าจังใดเด้อมานขนาดเลยมื้อนี้ โอ้ย โอ้ พี่น้อง สามหนอมันเดียวกันเลยคุณนะ กำลังงามเลย ว้าพี่คนหลายขนาดเลยพี่ ก็แม่นี่ข้างๆนี่ก็แม่นี่อันนี้ข้างๆถุงนี่ก็แม่นี่ โอ้ โอ้ยโอ้ย อู้โดนมีดมาหันมันเลิกครับ ดูนะ กำลังงามเลย อันนี้บ่ต้องเอาก็ได้ทุกคนว่ามันน้อยเนาะบ่ต้องเอา นะครับอันนี้บ่เอาครับ มีแต่ดอกจุ่มๆใหญ่ๆเลยครับ โธ่ โอ้ ทุกคน ป๊าดดอกไงทุกคนนี่ มันหลอกเฮาซื่อๆเด้อนี่อันเนี้ย อุ้ยนี่ นี่ มันกำลังขึ้นครับพี่น้องป๊าดแม่นที่นี่ เนี่ยครับมันกำลังขึ้นเนี่ย แม่นป่ะนี่ โอ้ โหนอนหน่อยก็ไม่เป้าตัว นี่ นี่ทุกคน โอ้ ปาดตกบักไงเลยวะ พูดน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆผู้นี่พี่น้องปาดตัว โอ้ย ปาดครับพี่น้องเอ้ย เอ้ยไอ้น้องๆหลาย มีหลายขนาดเลยบัดนี้ย่างมาเรื่อยๆพ่อเรื่อยๆแหม โอ้แปลกเฮ้ย บ่มีเพมาเก็บบ่ ผมคือฟุกเทมือนี่อ๋อสุดยอดอีหลีครับมือนี้ไหม หมานขนาดเลยเต็มเลยนี่พวกเนี้ย ข้างล่างก็แม่นี่นี่ ใกล้ๆกันนี่มันบ่ห่างกันทำเลยนี่ครับข้างล่างปะเนี่ยเห็นไกลๆนี่ข้างๆก็มีครับนี่เนี่ย เห็นขาวเลย ปาโต ภูนี้เต็มคาราเบลแล้วภูนี้ ปานหมานก็ผมมือเนี่ย ไปเก็บกัน อาตัว นี่ทุกคน งามขนาดเลย เราต้องเว้าเลย โอ้ใหญ่ๆแบบภูเนี้ย โอ้ พี่น้อง เจ็บแป๊บเดียวเดี๋ยวบักหลายเลยพูนะ เพียบเลยตื่นเต้นขนาดเลยผมดูได้เบิ่งข้างหลังแม่น มีแต่มันเลยมีแต่มันเลยพี่น้องบ่แม่นว่าพิษมันมีแต่มัน มีแต่ดอกกระเจียวบ่มันมีแต่มันว่าพิษ โอ้ตื่นเต้นอีหลีครับพูนะแม่นหมดเลยเขาย่างไปเรื่อยเนี่ยตามเขาเนี่ย มีไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ขนาดเลยอีพี่นี่เบิ่งเด้อพี่เนี่ยข้างๆกันแม่นนี่ นี่ครับนี่ครับนี่ เนี่ย ข้างเทิงแม่เมื่อพูนน่ะพูนน่ะ ข้างล่างเนี่ยมันไกลๆพูน10 เมตรก็เห็นพูนน่ะ พูนน่ะ เยอะแยะเลย มันจุ่มๆใหม่ๆเดี๋ยวคน โอ้ย ขนาดเลย ป๊าด โอ้ดอกเล็กทุกคนจริงๆแล้วยังไม่เอาก็ได้นะ ลองขุดดูทุกคน ลองขุดดูนะมันลึกมากนะครับ มันใช่มันไม่ลึกมันลึกมากนะครับ นี่มันลึก ครับ มันดึงไม่ขึ้นนะครับถ้ามือเปล่าเนี่ย นี่ครับ นี่มันลึกนี่นะครับ โอ้กอง นะครับ เนี่ยมันลึก โอ้นี่มันลึกมากมันลึกวันเกือบ4 นิ้วมือเรานะครับนี่ โอ้สวยมากเลย เฮ้ย มันจะขุดดูนะตัวนี้ครับ ขุดดูนะครับ มันลึกขนาดไหน มันลึกนะครับเนี่ยดูดิ โอ้ ออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่ทุกคนมันลึกนะดูดิมันลึกมากนะมันอยู่ประมาณ4 นิ้วมือถึงโคนมันอ่ะมันดึงไม่ออกถ้ามันดึงเปล่าๆนั่นเนี่ย โอ้ย โอ้อันนี้ดอกไม้ โอ้ นี่ครับ ปาดทุกคน นี่ครับอีกอันหนึ่งช่อหนึ่งใกล้ๆกันนี่ นี่ โอ้อันนี้ก็งามเด้อครับเด้อ นี่ โอ้ยสุดยอดเลยเนี่ย ปาดตัวพี่น้องเอ้ย โอ้ดอกไงเลยไหมปาด โอ้สะอ่อนอีหลีพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลยแถวนี้ไหม ปาด ปาดตัว ปาดอีกแล้วปาดใหญ่ๆเด้อดอยนี่ไหม โอ้ โหมันลึก โอ้โห โอ้ใหญ่มากทุกคนดูดิ โอเคทุกคน แล้วมื้อนี้ผมก็ เก็บมาสักระยะหนึ่งเนาะแต่ว่าก็มีหลายทุกคนมีหลายเรื่อยๆอย่างที่กล่าวนั่นแหละ ดอยเนี่ยภูนี่มันลักษณะแบบว่า สุดยอดเลยทุกคนสุดยอดภูนี่มันหลายดีทุกคนไม่ได้ว่าเล่นครับไม่ได้ว่าเล่นเด้ออันนี้ผมเก็บข้าวเดียวชั่วโมงหนึ่งครับดูดิ เกือบหลายว่าที่เคยมาเก็บอยู่นะแต่ว่าเก็บได้หลายบ่หันไปเก็บไปเรื่อยได้ไปเรื่อยๆทุกคนว่าแต่ว่ามัน คือมันจะได้ว่ามันกินบ่หมดดอกวะเดี๋ยวผมจะเอาไปแจกเขาเนาะแจกคนข้างบ้านนะครับแล้วก็ มันขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จังไดล่ะแบบว่า มันบ่ค่อยมีคนมาเก็บเนาะผมอยากรู้ว่า EP ต่อไปเด้อคนเด้อ ไอ้เด้อทุกคนเด้อผมจะไปเบิ่งดอยอื่นภูเขาอื่นดอยนี้ผมมาแล้วว่ามันจะขึ้นนี่บ่มันจะขึ้นแบบนี้บ่เนาะแต่ผมย่างมาดีไปมันก็ขึ้นข้างทางนี่แบบนี้เห็นบ่เนี่ย มันขึ้นแบบนี้นะครับทุกคนนี่สองดอกเลยเนี่ย นะครับนี่ นะครับแบบนี้ พุ่นดอกหนึ่งครับ โอ้สองอันเลยวะ ดินมันแข็งหลายทุกคนดูเป็นงอหมดอ่ะดูดิ <laughs> เดี๋ยวนั้นมันหักเลยนะครับมันบางครับไอ้เหล็กไอ้เนี่ยแต่ว่ามันดีพอดีเสียไหมมันดีแต่ว่ามันบางโพดนะครับนะมันบางโพดเนาะโอเคทุกคน จึงไดก็ ฝากตาม EP ต่อไปด้วยครับเด้อผมสิไปมองไม้เนาะ ผมสิไปมองไม้มองผู้ไม้ว่ามันสิมีแบบนี้บ่ มันสิ เต็มคาราเบลแบบนี้บ่มองอื่นอาจสิหลายกว่านี้ก็ได้เพื่อลองไปเบิ่งเนาะ โอเคทุกคน มื้อนี้ก็ได้หลายครับได้หลายครับกองข้างหลังก็เต็มพุ่นนะครับผม ก็จังไดก็ฝากให้กำลังใจในเด้อครับคันมาคลิปผมก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กำลังใจในเด้อครับ แล้วก็ EP ต่อไปนี่ผมสิบ่มาเก็บดอยนี้ครับหมายถึงว่าสิบ่มาเก็บผู้นี่ผมสิลองไปย้ายหมายว่ามันจะขึ้นแบบนี้บ่แต่ผู้นี่แบบบอกเลยว่าเต็มคาราเบลเลยครับพุ่นข้างหลังของผมก็มีถ้าว่าเก็บนี่ก็ได้หลายคือเก่าแหละทุกคน ที่ได้ถ้าเก็บอีกก็ได้อีกหลายแต่ตอนนี้รู้สึกว่า3 โมงเช้าแล้ว ลิดนมมาแล้วไปหิวข้าวทุกคนกลับไปกินข้าวก่อนเด้อขออนุญาตกลับไปกินข้าวก่อนครับเดี๋ยว EP ไปผมสิง่ายมองไม้เด้อว่ามันสิมีอีกคือแบบนี้บ่นะครับว่าจะมีหลายบ่อย่างไรก็ให้กำลังใจผมในเด้อครับเด้อช่องวิถีชาวดอยเนาะฝากให้กำลังใจ EP ต่อไปครับอย่าลืมฝาก กด Subscribe เนี่ยด้วยครับเด้อครับเด้อ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ถุงขาด โอ้ยไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยทุกคนถุงมันขาดมันไปต่อไม่ได้ครับก็เลยต้องกลับก่อนเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรใส่แล้วเนี่ย กดต่อก็ไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนไม้เลยเดี๋ยวกลับก่อนแค่นี้เดี๋ยวมาทำคลิปใหม่ครับวูได้เยอะครับพวกนาย โอ้สุดยอดสุดยอด ป้า ป้าอยู่ไหมเนี่ย ผมเก็บดอกดินมาให้ ดอกดินเนี่ยดอกดินอ่ะ
นั่นตะกี้ขอ
เก็บไหนไว้ไหนเทไหน
มา呀，我个跑呀！
เทนี่เลย โอ้กระเป๋าผมเละตุ้มเป๊ะเลยทุกคน ดูนะดู ถุงมันขาดเก็บไม่ได้ ถุงมันต้องใช้กระเป๋าไปเก็บดูดิมันเละตุ้มเป๊ะเลยดิอู้คำมาเลยป้า
嗯，
อู้ดูเละมาเลยเฮ้ยเฮ้ย
โลระเนาะ
ดูเนี่ย
โลดดีระไร
เยอะมากเลยดูนะ
เนาะ
ให้ป้า
ที่พูดอย่างเลย
ผมเอาแค่10 ดอกพอป้าผมไม่เอาเยอะหรอก
อ๋อ
เอาแค่10 ดอกพอมาเอามากินทีเดียวมันเยอะจะให้ป้าเนาะ
พ่อคุณน่ะ
ผมเอานิดเดียวพอ โอ้เยอะแยะเลย ถุงมันขาดหมดเนี่ยมันเก็บไม่ได้ดูที่นี่เก็บแป๊บเดียวได้เป็น
เล่น มาคิดดี
โอ้เขาดึงอย่างนี้ทุกคนเนี่ยเขา
เอออี
เนี่ยอันนี้เขาทิ้งเลยนะทิ้งเหรออันเนี้ย
เออเออ นี่มามาดี
เขาทำอย่างนั้นนะทุกคนเนี่ย
เออนั่นมาดีเนี่ย โดดดีเนี่ย
เก็บมาแป๊บเดียวได้เยอะแยะเลยทุกคน
อืม
ชั่วโมงหนึ่งเก็บเมื่อกี้
อืม